ใครที่อยากจะกู้หน้าพังๆให้กลับมาปังต้อนรับปีใหม่อีกครั้งฟังทางนี้ดีๆวันนี้ต้อนรับพี่ซูซานค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณซูซาน BARCONY เหมือนเดิมเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ใครก็ตามนะคะที่เรียกว่าเป็นฝ้ากระจุดด่างดำฝังลึกนะคะ แล้วก็ไม่หายสักทีเรียกว่ารอมาหลายครั้งลองมาหลายวิธี
ค่ะ
แต่ก็ไม่หายแถมยังมีริ้วรอยล่องลึก ต้องฟังทางนี้เลยเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะซูซานเนี่ยนำนวัตกรรมที่บอกเลยว่าใหม่จริง
โอ้ ค่ะ
ๆ แล้วก็เป็นเซตที่ขายดีมากๆ ในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยนำเข้ามาจากประเทศเกาหลีเลยนะ
โอ้เลิศน่ะ
เป็นนวัตกรรมที่ล้ำและทันสมัยโดยมีศาสตราจารย์ดรอันซองฮวานเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ท่านเนี่ยเรียกว่าเข้ามาช่วยเรื่องของการวิจัย แต่ที่สำคัญเนี่ยที่กล้าพูดขนาดนี้เพราะตัวเองได้ลองกับตัวเองอย่างปีนี้เราอายุ 50แล้วที่สำคัญเนี่ยนะคะ
หรอ อุ๊ย ไม่น่าเชื่อ
บ้านเราเนี่ยแดดร้อนเนาะเวลากิจกรรมกลางแจ้งเราเลี่ยงไม่ได้
ค่ะ
อย่างเช่นเราก็จะไปแบบว่าเป็นแบบตี
เดี๋ยว
กอล์ฟ
อันนี้พี่ซูซานเหรอ
ใช่
อ๋อคุณพระ
เนี่ยพอเราไปตีกอล์ฟโดนกิจกรรมกลางแดดกลางแสงปุ๊บเนี่ยฝ้ามันขึ้น
อ๋อๆ หน้าเปลี่ยนเลย
ริ้วก็เยอะร่องก็ลึก
อ้อ
ทีนี้เนี่ยพอเวลามันเป็นแบบนี้ปุ๊บเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราจะแก้ฝ้าโดยวิธีที่ไปลอกหน้าไปผลัดเซลล์ต่างๆ มันก็จะยิ่งกลับมาเป็นอีก
ใช่เพราะหน้าเราบางไง
ถูกไหม ถูกต้องหน้าก็จะบางแสงแดดบ้านเรามันก็จะร้อน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคะสุซานต้องบอกอย่างนี้ว่าเรามีนวัตกรรมที่บอกเลยว่า
ใช่
ไม่แสบไม่ลอกไม่แดงไม่คันเลยนะ ที่สำคัญเนี่ยเราใช้สารสกัดพิเศษต้องพูดอย่างนี้ค่ะว่าเราเน้นสารสกัดพิเศษก็คือโสมเกาหลี
อ๋อ
ซึ่งโสมเกาหลีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วหลายๆคนเนี่ยนะคะก็คงจะรู้ถึงแบบว่าคุณสมบัติเขาดีแต่วันนี้เนี่ยเราใช้โสมเกาหลีถึง3ชนิด
ค่ะ โอ้
เรียกว่าเป็นโสมดำโสมแดงโสมทองนะคะมารวมกันอยู่ในนี้ แล้วก็มาพิชิตเกี่ยวกับเรื่องการตัดตอนการเกิดฝ้าได้อย่างลงตัว
โอ้โฮ
ซึ่งเซตนี้ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าใครก็ตามนะคะที่เป็นฝ้าอยู่เป็นฝ้าแดดฝ้าลึกนะคะ
อา
รวมถึงมีริ้วรอยล่องลึกต้องจัดเซตนี้ไปเลย
จ้ะ
ก่อนอื่นเนี่ยนะคะเป็นเซตขายดีเราต้องให้โปรก่อนที่เราจะไปขยายความนะ
ค่ะ
เพราะว่ากลัวจะไม่ทัน
เออๆๆ
วันนี้เนี่ยให้ราคาพิเศษเลยนะคะว่า1เซตเนี่ยเราจะจัดคู่มาแบบนี้
อา
เพราะว่า1เนี่ยนะคะก็คือเป็นโสมเกาหลีโสมราชินีผิวสาวตลอดกาลอันนี้ก็คือเป็นครีมโสม
อ๋อ
แต่ที่แน่ๆเนี่ยเราเพิ่มไปอีกหนึ่งอย่างก็คือตัวเซรั่มอันนี้จะเป็นหัวเชื้อเซรั่มนะคะที่เรียกว่าช่วยในเรื่องของกลไกการตัดตอนการเกิดฝ้าได้อย่างลงตัวนี่คือหัวเชื้อเซรั่มเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเซตนี้เราจะมาคู่กันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการลดฝ้ากระจุดด่างดำรวมไปถึงนะคะริ้วรอยล่องลึก
จ้ะ อืม เหรอ อา โอ้เลิศ อา
1เซตนี้เนี่ยนะคะเราเนี่ยวันนี้เราให้2เซต
ค่ะ
แถมฟรีอีก1เซตเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมเป็น6ชิ้น
ฮะ โอ้โฮ
แต่ว่าวันนี้ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าถ้าใครก็ตามนะคะว่าโทรมาวันนี้ไม่อยากเป็นฝ้าอีกต่อไป
อา
ไม่อยากหน้าลอกหน้าแสบหน้าแดงหน้าคันแต่อยากหาย
เออ
ต้องเอาเซตนี้ไปเลยนะคะโทรมาตอนนี้เพิ่มตัวนี้ให้ไปอีก1กระปุก นี่คือตัวโสมเกาหลีนะคะโสมราชินีผิวสาวตลอดกาลถึงมี3โสมอยู่ในนี้เพราะฉะนั้นรวมแล้วโปรนี้คือ7ชิ้นรออยู่ตรงหน้า 7 ชิ้นเลยนะคะไปแบบจุกๆจากประเทศเกาหลีบินตรงไปถึงบ้านหลักหมื่นไม่ต้องจ่าย
ใจดีจัง จึ้งมาก อา
หลักพันก็ไม่เอาค่ะเอาแค่หลักเดียวหลักร้อย999
เออ
บาทเท่านั้นนะคะรวมแล้ว7ชิ้นนะคะบินตรงมาจากเกาหลีรอหน้าบ้านจะส่งฟรีทั่วประเทศที่สำคัญนะคะควักเงินมีเก็บเงินปลายทาง
คุ้มมาก อา โอ้
999 บาทต้องบอกเลยนะว่าอันนี้เนี่ยนะคะคือสิ่งที่เรากำลังจะ พิสูจน์กันว่านี่คือผลลัพธ์ที่สุซานเนี่ยนะคะได้พิสูจน์
นี่คือ after
after เพราะว่าก่อนหน้ามาสักครู่เห็นแล้วว่าฝ้าเต็มริ้วเยอะร่องลึกใช่ไหมคะแต่วันนี้เนี่ยเรามาแบบนี้เลยเห็นไหมเนี่ย
ใช่ เออ หน้าใสขึ้นเยอะเลย
นี่เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือแบบว่ารีทัชตัดต่อไม่ได้นะเพราะว่าอันนี้เรา
ใช่หน้าจอทีวีนะ
ถูกต้องเนี่ยก็คือแบบว่าภาพเคลื่อนไหวตลอดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ใครก็ตามนะคะที่บอกเลยว่าอยากจะลดปัญหาฝ้าตัดตอนการเกิดฝ้าไม่อยากให้ฝ้ากลับมาเป็นอีกเซตนี้เอาอยู่จริงๆนี่คือโสมเกาหลีเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูถึงประสิทธิภาพนะคะตัวนี้เนี่ยนะคะก็เรียกว่าเป็นครีมโสมเกาหลีที่มีสารสกัดส่วนผสมพิเศษแต่มีความเข้มข้นนี่
อืม เหรอ ใช้ยังไงคะพี่ซูซาน อา โอ้โฮ
ความไม่ตก
เฮ้ย
นี่คือครีมนะคะแต่ว่าเราอยากให้ใช้คู่กันกับตัวนี้นะคะเรียกว่าหัวเชื้อเซรั่ม
<chuckles> เขาเข้มข้นมาก อา
เป็นกลไกนะคะเป็นวิธีที่เขาเนี่ยนะคะเน้นเกี่ยวกับการป้องกันไม่ให้เกิดฝ้ากลับมาเป็นอีกเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้เนี่ยนะคะเราเริ่มต้นจากการใช้เซรั่มหลังล้างหน้า
อ๋อ อา
เช้าเย็นนะคะแล้วเราก็ลงไปแบบนี้
อา
นี่คือเนื้อเซรั่ม
ลงเซรั่มก่อนเป็นอันดับแรก
ลงเซรั่มเห็นไหมคะเนี่ยเขาจะซึมเร็วมากเพราะว่าด้วยที่นวัตกรรมที่ต้องบอกเลยนะคะว่านวัตกรรมเนี่ยเป็นนวัตกรรมที่ทันสมัยที่สุดของเกาหลีตอนนี้นะคะแล้วที่มากไปกว่านั้นนี่เลยนะคะเรายังได้ตัวนี้นะคะโสมเกาหลีนะคะที่มีความพิเศษถึง3ตัว
ค่ะ โอ้
3ตัวคือมีโสมดำโสมทองและโสมแดงนะคะที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของฝ้าเห็นไหมคะแล้วก็เรื่องของความกระจ่างใสคนไม่เป็นฝ้าเนี่ยใช้เซตนี้ผิวจะขาวเนียนกระจ่างใสเรียบเนียนแต่ถ้าเกิดคนที่เป็นฝ้านะคะฝ้าจะค่อยๆบางเบาจางลงจางลงแล้วที่สำคัญนะไม่แสบไม่ลอกไม่แดงไม่คัน
นี่ อา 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 อืม อา
ที่มากไปกว่านั้นเนี่ยนะคะเรามีศาสตราจารย์ก็เรียกว่าศัลยแพทย์เกาหลีเนี่ยช่วยคิดค้นเพราะฉะนั้นโปรนี้ต้องบอกเลยว่า
ว้าว เลิศ
ท่านศัลยแพทย์ท่านบอกมาบอกว่าเอาโปรนี้ไปใครก็ตามนะคะแสบลอกแดงคันเนี่ยยินดีรับคืนนี่คือการการันตีที่เรามั่นอกมั่นใจเลยนะคะว่าใครก็ตามนะคะที่มีปัญหาเรื่องฝ้าที่กลัวมากๆเรื่องการแพ้เนี่ย
อา อา ค่ะ อ๋อ อืม
ไม่ต้องแพ้อีกต่อไปนะคะเซตนี้จัดไปแบบแน่นๆกับโสมเกาหลีนะคะแก้ฝ้าหน้าใสไม่กลัวแดดไม่กลัวแก่นะคะมีทั้งหมดนะครีมโสมนะคะทั้งหมด4กระปุก
อืม โอ้โฮให้ไปแบบจุก
แล้วก็เซรั่มอีก
ๆ 3 กับอ๋อ
3 ขวด ก็คือ3ขวดรวมเป็น7ชิ้นนะคะเซตนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเซตสวยตลอดปีเลยราคาเพียง999
โอ้โฮ
บาทเท่านั้นนะคะรอหน้าบ้านจะส่งฟรีทั่วประเทศคือเซตนี้นะคะทำเพื่อคนไทยไม่ต้องกลัวแดดอีกต่อไปที่สำคัญศัลยแพทย์เขาก็คิดค้นแล้วก็ผลลัพธ์เนี่ยมันคุ้ม
คุ้มมาก ค่ะ ค่ะ อืมคุ้มจริง
สุดๆเลยนะเพราะว่ามันช่วยเรื่องของฝ้าแล้วก็ไม่ต้องทำให้ฝ้าเนี่ยกลับมาเป็นอีกที่มากไปกว่านั้นเนี่ยนะคะบอกเลยว่าเซตนี้เนี่ยเป็นโสมเกาหลีถึง3ชนิดเพราะนั้นวันนี้ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดนานเลยเซตนี้เนี่ยคุ้มที่สุดแล้ว7ชิ้น999
อา อืม ค่ะ
บาทนะคะเป็นสินค้า Make in Korea ผลิตจากประเทศเกาหลีบินตรงถึงที่นี่เลย
อา
วันนี้นะคะบอกเลยว่าสู้ฝ้าท้าแดดได้กับเซตโสมเกาหลีแก้ฝ้า999 บาทค่ะ
รีบโทรกันเข้ามานะคะวันนี้ขอบคุณพี่ซูซานมากๆค่ะ
ค่ะ